สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายเมื่อนี้กามาเชียร์น้องซี่แกมเพราะว่าซี่แกมมาแข่งโป่งล่างประจำโรงเรียนเพื่อนพี่น้องพ่อบิ๊กก็เลยพ่อบิ๊กก็เลยมาเชียร์น้องซีแกมแข่งวงโปงลาง เพิ่นเป็นนักร้องโปงลางประจำประจำโรงเรียนเพิ่นเมื่อนี้ก็เลยมาแอบแอร์ให้กำลังใจ
คนเยอะมาก
คนเป็นพัน
สอบเวิร์คพอยต์ยี่สิบสามในวันที่สิบสามธันวาคมนะครับฝากผลงานของน้องๆมีน้องยูโร น้องพิมพรทิพย์
นี่ไทยบรรยากาศในเบื้องครับพี่น้อง บรรยากาศตอนแข่ง
ยืดดีกว่าเดฟอน
ที่สี่เข้ามาถึง
เดี๋ยวไทยบรรยากาศตอนเล่นในเบื้องครับผมโอเคครับพี่น้อง
เชียร์น้องซีแกมครับ
ผู้หน่อยของเข้านะเนี่ยนะครับอยากฝากกำลังใจที่ของเราครับ
สู้ในวันนี้ครับผมเต็มที่ครับ
วงโปงลางออนซอนมีกำลังใจที่ดีนะครับบอลบิ๊กนะครับสนับสนุนตลอดเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ได้ได้ได้
กองเชียร์น้องซี่แกม กองเชียร์กองเชียร์ ซีแกมครับวันนี้ซีแกมครับ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้กองเชียร์เยอะมาก กองเชียร์แบบตั้งหน้าตั้งตาเงี้ย
มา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 ไปเบิ่งมาแล้วเดี๋ยวท่านจะเสียใจ
สุบอสุบอ
มาเร็ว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  สวัสดี ได้ ต่อไป และขอฝากตัวรับใช้ แฟนแฟนทานอย่าสั่งหนู ฉันก็สิมีผู้ ให้ซอยเชียร์ แน่เด้อ ท่าน ขอลาทีสวัสดีพี่น้องแฟนแฟนพี่น้องทั่วแดนนครขอนแก่นขอลาไกล ให้แฟนแฟนโชคดีมีชัยยามห่างไกลให้เฝ้าคิดถึงกันบ้างแน่เด้อ อย่าให้เราต้องได้คอยเก้อคิดฮอดแน่เด้อออนซอนนครขอนแก่น
ก็มาเป็นตัวแทนพี่น้องขอนแก่นรับใช้แฟนๆทุกท้องที่ อ่อนซอน นครขอนแก่น